ในเรามือเปิดวงนี่เปื่อยใส่น้ำกันกับขี้ตมหนาเวที
แนะนำตัวแนะนำตัวให้พี่ให้น้องได้ฮู้
เออ
นะคะผู้ใดมาแนมือนี้
ครับผมรายงานเหนือรายงานตัวครับพี่กับน้องครับผมต้าสาธุครับไอ้ต้าบ้าต้าสาธุแสงทองฟินแลนด์ครับ
สมสายาอยู่บ่
มอนิเตอร์ฟังเขาบอกอีกแล้ว
ฮะ
มอนิเตอร์ บอกอีกแล้ว สายปัญหาผู้ใดบ่สวัสดีค่ะมินิธิดาแสงทองฟินแลนด์ค่ะฝากผลงานผลงานค่ะซิงเกิลแรกเป็นแม่ห่างบ่ได้ตั้งใจ
สวัสดีครับลำซิ่งหำตรงแพ็กเพชรผลต้นแก้วครับ
สิมาเอากับหมูแท้
ตรงบ่แม่ ตรงบ่ เออถ้าตรงมาตรงกับยาหัวมันถอดของไม่ใหญ่แต่ไข่มันน่ารักมากเลย เนี่ย
พี่น้องนะเวทีว่ากูอยากเบิ่งเด้
อย่าอยากเบิ่งตอนนี้มันเมีย <laughs> เอ้า น้องไม้ เอ้ยเพิ่นบอกกับผัวหน่อยเพิ่นเนาะ
เอา
แต่ผัว
สวัสดีค่ะดอกไม้วรัญญาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
แต่ผัวหน่อยยังซ้ำนี่ผัวใหญ่สิบ่ซ้ำโอ่งพุ่นติ
โอ้ ว้าวบาปเนาะ
สวัสดีครับพี่เนยแสงทองฟินแลนด์ครับ ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ห้องดีๆแล้วว่างผัวไหลหลังเด้อนะเด้อ
จักแมนบ่แมนเขาขอแจงคนตรวจห้องกากอยู่รถจักแมนบ่แมน
เออ โอ้ยบ่มีรางวัลข้างเคียงบ่เนาะนี่เนาะ
เอารับน้องสาวคนต่อไป
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องน้ำตาลแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ขอเสียงคนหีเขี้ยวเลยค่ะ
ว้าย
ไป เสียงว่าหีเขี้ยวจังเลยนี่พูดไม่สุภาพ ใช่ เพื่อนว่าหีมักมวน
เอาต่อไป ครับผม ถ้าญาติผู้ใดนี่
ใช่ล่ะ
นั่นดิ
ไอ้เพื่อนเบาโชคกันแน่
เออเอา
คือเฝ้าแท้เยี่ยนี่
ครับผมสวัสดีครับผมเป็นรังสิมันแสงทองฟินแลนด์ครับผม ลูกผมเป็นผู้สาวครับ นี่แหละครับลูกคนที่30ของพ่อใหญ่สาธิตครับ
โอ้ยมันหลายโทษ
มาบาปนะ
เสียว่าหำโกงคนที่30คนมา
จักเดี่ยวเนาะต้องมาเชื่อพ่อกันเล่นกันเด้ ไอ้ป้าเขาถูก
มาแต่คนนั้นคนนี้บ่เบิ่งเจ้าของ เออ
เอาต่อไปคนสุดท้าย
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องแน่สวัสดีค่ะ
เนี่ยมื้อนี้เราลืมอันท่าเต้นเราได้บ่ดีเอาไหมบ่ได้บ่
เออ
เอาบ่
เอาไหมมันบ่แม่นเด้นี่
มันเรียบร้อยไปบ่
แม่นเรียบร้อยไปบ่ได้เด้
อย่าเห็นแล้วถอนเราเห็นผู้น้อยโยหันนะ
เอาไว้เราเอาไหมเด้
เอาไปเอาไปสาวน้อยลอยลีลา สวัสดีค่ะ
โอ้ยจะเต้นแห้งหลายได้มืออื่นมาโซ่อีก
ไอ้บนเวทีก็ว่าคักอีดอกตะวันหนาเวทีเนี่ยคักกว่าหนาบนเวทีอีก ผู้ลงคนพยางมาบางหันแม่ผู้ลงคนพยางมาเพิ่นให้เงิน20 บาทเด่นพ้น
อ่า
เพราะว่าลาลาให้เงิน20 บาทจับหำแน่ว่าสั่น ผมคืออยู่ในใจป้า20 บาทขอจับหำมาร้อยหนึ่งสิว่าขอสี่ผมคนตีผมว่า อันนี้คือซื่อๆดอกว่า
อ่า
คือซื่อ
ครับ
เบิดแล้วบ่นี่
ๆบ่ล่ะเนาะบ่ท่านเบิดล่ะเนาะ
เหลือผู้ใด
หลายเหลือหลายกองอาญาอยู่หลังเวที บ่ต้องเป็นห่วงเด้อแสงทองฟินแลนด์มานี่
ก็สิคนมาหลายแท้
อืม
อลังการพร้อม
ครับ
เลิศพร้อม
ครับผม
หลายคนพร้อมจักหลายบ่หลาย
ครับ
รถตู้ขี่มากก็บ่เบิด
ครับ
ไปเกาะล้อมายังว่ามื้อนี้
อ่า
ยังอีกบ่ว่าน้องไข่ตี
พอข่อยข้าฟังพ่อใหญ่เดี๋ยวแล้วด่าข่อย
เกิดช็อตไฟ
มันเดือกมันเดือกเร็วๆเวลาบ่หลาย
เออ
เกิดช็อตไฟตีเอ้า
เออ
เออ
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามื้อนี้นอกจากพวกเขา
ครับ
นะครับ จะคนก็เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 8คน
เออ ครับ
ยังไม่มียังบ่เบิดซ้ำนี้
ยังเหลือน้องสาวหลาผู้หนึ่ง
ยังมีอีกหนึ่งศิลปิน
ครับผม
ดาวรุ่งมาแรง นะครับพี่น้องบ้านเฮาหัวจักบอหัวจักบอ
เออ
ถ้ารู้จักขอเสียงดังๆหน่อยครับ มาเป็นตาดีใจกับอันน้องสาวหลาก่อนแทน
ครับ
เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับนำภาพพี่น้องกับผมพอกับเจ้าของผลงานเพลงห้อยใจบังไฟแสนกับน้องเพลงพิมดา